Daily Coffee ค่ะ ซึ่งร้านกาแฟนี้นะคะ เป็นร้านกาแฟที่เราสั่งโกโก้ egg นะคะ หรือว่าโกโก้ไข่ แล้วเราประทับใจมาก เพราะว่าไปเวียดนามกี่ทีเราลองหลายร้านนะคะ แต่สรุปว่าร้านนี้คือเลิศดีอร่อย เหมือนเรานั่งกินบราวนี่ที่แบบเป็นของเหลว แล้วมันอร่อยมาก มันนัว มันหวานแบบกลมกล่อมจริงๆค่ะ
ว้าว ข้างล่างเป็นโกโก้ ข้างบนเป็นไข่ อืม อร่อยมาก กลับมาอีกรอบหนึ่งคนหายไปหมดแล้วจ้า ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยนะ เมื่อกี้คนเยอะมาก เนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากมุยเน่ไปลงโฮจิมินห์เลย มี lemon tea แล้วก็ของอันนี้ของเกาหลี